สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งฟุตบอลไทยลีกสองนะครับระหว่างทีมราษีไศลพบกับทีมเชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว ก็สิไปซื้อบัตรเข้าไปนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งบัตรกันจากบาทนะครับพี่น้อง อ้าวทีมเหย้า หกสิบบาทเพิ่นว่าทีมเยือนหนึ่งร้อยเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันครับตั๋วจักบาทเนาะครับในฟุตบอลเนี่ย
หกสิบค่ะ
หกสิบบาทบ่อ้าวเอาใบหนึ่งครับพี่น้องครับหกสิบบาท
ทีมเยือนหกสิบค่ะ เฮ้ยทีมเยือนร้อยหนึ่ง
มื้อนี้มื้อนี้ราษีไศลครับเชียงใหม่เนาะมื้อนี้เนาะ ราษีไศลเชียงใหม่อ่ะ สนามเกาะกลางน้ำนะครับเดี๋ยวเขาไปชมกันครับพี่น้องครับนี่ เมืองคนขายบัตรกับผู้งามๆนี่แหละ นี่ก็เป็นสนามเกาะกลางน้ำนะครับสนามการกีฬาแห่งประเทศไทย แห่งที่สองจังหวัดศรีสะเกษครับ เกมในวันนี้นะครับราษีไศลยูไนเต็ดพบกับเชียงใหม่นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ เริ่มแข่งขันแล้วนะครับตอนนี้นี่ครับ ผมเข้ามาในสนามนี้ก็เริ่มแข่งขันกันแล้วนะครับ ผู้ชมก็ บางตานะครับนัดนี้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการแข่งขันไปแล้วนะครับ นี่ครับ อ่ะราษีไศลกับเชียงใหม่ครับแข่งขันไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะรายงาน ผลสกอร์ให้ทุกท่านได้ทราบ เป็นระยะระยะนะครับ